กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับช่องโอสองทีอีกเคยวันนี้ครับเราก็ได้ทำเป็น ต้นคริสต์มาสแล้วก็ของขวัญแล้วก็ 2024 แล้วก็ snowman ในเกม Mini World บอกอานะคะหนูได้สร้างไว้ในเกมเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน นี่นะคะทุกคน เป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคน นี่ วิว่ะพระอาทิตย์กำลังตกเลยสวยมากเลยทุกคน นี่ ถือให้หน่อย นี่นะทุกคนกำลังสวยเลย ถือลงมาถึงลงมาถอยลงมา นี่ทุกคนสวยมากเลยใช่ไหม ดิพระอาทิตย์กำลังตกดูดิ ได้มุมมากเลยอะ คนเห็นไหมเนี่ยดูดิ มุมพระอาทิตย์กำลังตก นี่เราพาทัวร์นะครับ อันนี้คือ2024ก็คือจะใกล้ปีใหม่แล้วและนี่คือหิมะทุกคน หิมะทั่วๆเลยนะ และนี่คือกล่องของขวัญ2กล่อง เอ้ยผิดกระซิบแล้วก็ผิดละ นี่แล้วนี่คือต้นคริสต์มาส นี่เป็นไงเป็นไง เป็นไงต้นคริสต์มาสนะคะบอล หิมะ อยากรู้ไหม ด้านล่างคืออะไร นี่ก็คือลงเปล่าแหละ แล้วทำไฟเยอะมากให้มันสว่าง และนี่คือ snowman นี่นะทุกคน เป็นไงสวยไหมทุกคน นี่ ยิ่งมืดยิ่งสวยนะ เพราะว่าไฟมันจะออกเยอะขึ้น เป็นไง นี่นะคน ดูพื้นดูพื้น เดี๋ยวโอนไล่ดูพื้นนะเงียบๆนะทุกคน 3 4นี่นะคะทุกคน แบบนี้ แล้วไฟเนี่ยโอ้จะใช้เป็นบล็อก แบบนี้นะ เพื่อ เนี่ยแบบนี้ทุกคน เฮดไฟก็คือหนูเจาะบล็อก2บล็อกแล้วเราก็ใส่ไฟ โคมไฟคริสต์มาสใส่ลงไปแล้วเราก็ เอาบล็อกนี้เป็นบล็อกแบบบล็อกเพื่อความเร็วในการลื่นแล้วก็ใส่อันนี้ไปครับ นี่นะคะทุกคน นี่เป็นไงใส่ปะ นี่ สวยไหมรอจากข้างบนลงมา ไป และคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องของเรานี่นะครับทุกคน ผลงานเป็นไง เท่ปะ คนหล่อคู่กับผลงานสวยๆ ไป